กำลังใจของไทยอยู่ไหนเอ่ย Ladies and gentlemen, your Thai representative fighting out of the red corner มหาศาลภพธีรธรรม
เอาละครับ เวลาที่ทุกคนรอคอยเดินทางมาถึงแล้วครับ ผู้ชิงแชมป์เข็มขัดทอง รุ่นพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม หรือว่าแชมป์โลกเข็มขัดทองแล้วครับ Four Man Tournament คัดจาก สี่ สนามจากนักชกจำนวน สิบหก รายครับ จนกระทั่งมาเหลือเพียงแค่ สี่ ราย และตอนนี้เหลือเพียงแค่ สอง รายครับ
และศึกในครั้งนี้ครับมีเดิมพันนั่นก็คือเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับกับเข็มขัดแชมป์ แชมป์โลกเข็มขัดทองในรุ่นพิกัดหกสิบแปดกิโลกรัมคู่นี้เคยเจอกันมาในครั้งก่อนครับ
อ่าคู่นี้นั้นเคยเสมอกันมาครับ
อ่าครับไฟล้างตาครับค่อนข้างจะต้องละเอียดกว่าเก่าครับ
อือหือไฟนี้มีเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทแล้วก็เข็มขัดทองครับ ก็บอกว่านี่คือ เกียรติยศและศักดิ์ศรี นอกจากมันสมองฝีมือมวยการฟิตซ้อมแล้วต้องขึ้นอยู่กับหัวจิตหัวใจด้วยครับ
เหลือไปมองบนสแตนกองเชียร์ของทางด้านมหาศาลนี่มีธนนชัยธนกรกิมมาด้วยนะครับ อ่าครับและเปิดประวัติย้อนหลังของค่ายภพธีรธรรมนี่เคยสร้างแชมป์โลกเข็มขัดทองมาแล้วหนึ่งคนนะครับ
นั่นก็คือเอเรียนภพธีรธรรมครับ นักชกจากฝรั่งเศสนะครับ หรือว่าเจ้าแก้ว
ต้องบอกว่านั่นคือพิกัดใจครับ นี่ครับมาถึงตอนนี้ครับ มหาศาลครับ
วันนี้นั้นใครคว้าแชมป์สองคนนี้ก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นวาเลนไทน์ทิโบฟานแชมป์นั้นเป็นแชมป์เข็มขัดทองคนที่สองของประเทศฝรั่งเศสแหละครับ ต่อจากเอเรียนภพธีรธรรม และก็ถ้าเกิดว่ามหาศาลเป็นคนคว้าแชมป์เข็มขัดทอง ก็จะเป็นนักชกคนที่สองจากค่าย โอ้
โอ้ยเจอหมัดครับมหาศาล
โอ้โห
หล่นเลยครับ โอ้ยเดียวครับ เอาเลยครับเสียไปหนึ่งนับครับวินาทีแบบนี้ครับ
โอ้โหมาแล้วครับ วาเลนไทน์พยายามจะเลือกเลยครับ ว่าแล้วมีศอกพยายามมามีหมัด โอ้ยังไม่ฟื้นครับยังไม่ฟื้นครับ
โอ้เจอกันมาครั้งก่อนครับ วาเลนไทน์แกแก้เกมเลยครับรู้ครับตบด้วยศอกขวาเอ้า มาตามพยายามจะขวาใน แต่ต้องเอาตัวรอดจากตรงนี้ไปได้ก่อนครับมหาศาล
โอ้ยนี่ครับหัวจิตหัวใจของมหาศาลอ่า คนที่จะก้าวสู่แชมป์นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับโอ้ยศอกซ้ายเมาอีกแล้วครับ เบียดเข้ามาศอกขวาแล้วเสียบซ้าย
เอาละครับ แม่ต้องเชฟต้องชกในเกมของตัวเองครับมหาศาลวาเลนไทน์พยายามจะสะบัดศอกขวา มหาศาลขวาในมาแทงครับ
โอ้วาเลนไทน์นั้นใช้เวลาถึงสี่ยกเต็มๆนะครับกว่าจะคว้าตั๋วไปที่สองเข้ามาชิง ในขณะที่มหาศาลนั้น ใช้เวลาสามยกครับโอ้เริ่มจะฟื้นแล้วครับมหาศาล
เอาละครับ
วาเลนไทน์ศอกซ้ายศอกขวาขยับมาศอกขวาอีกแล้วครับมหาศาลโดนเข้าไป
โอ้ต้องเกาะครับ แม่ต้องเอาตัวรอดจากตรงนี้ให้ได้ก่อนครับให้ตัวเองนี่ฟื้นก่อนครับแข้งขวาของมหาศาลวาเลนไทน์พยายามจะกระแทกซ้ายครับ เลือกเลยครับมหาศาลดึงและคืน
วาเลนไทน์เบียดเข้ามา มหาศาลพยายามจะใช้หมัดฮุกระวังแข้งขวาวาเลนไทน์เกี่ยวได้แล้วนี่ครับตบด้วยหมัดหนึ่งสอง
เอาครับเอาคืนครับมหาศาลโอ้โดนเหมือนกั้นครับวาเลนไทน์
โอ ย
เอาละครับ ของใครจะดีกว่ากันครับวินาทีของธนมหาศาล โอ้ยท่านผู้ชมครับ
โอ้ดู
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับ
ดูหัวจิตหัวใจของมหาศาลครับเด็กไทยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
แม่คนทั้งสเตเดียมลุกขึ้นปรบมือให้กับทั้งคู่ครับ
โอ้มันจริงๆครับเดือดจริงๆครับสมศักดิ์ศรีครับ
นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าต้องจารึกไว้อีกเลยครับ โอ้ภาพการชก ที่สนุก โดนไปหนึ่งนับจริงครับทางด้านมหาศาลแต่ไปปลายครับ โอ้เขาต้องบอกว่าเอาตัวรอดมาได้แล้วอุ้ยนี่ครับ ขวาตรงครับยัดเข้ามาแล้วเติมด้วยซ้ายครับ โอ้ยล้มทั้งยืนเลยครับนี่ครับพี่ยนครับโอ้ยขวาหลุดไปครับแล้วเติมด้วยฮุกซ้ายครับล้มทั้งยืนเลยครับมหาศาลแล้ววาเลนไทน์พยายามจะไล่ปิดเกมให้ได้ครับเพื่อเข็มขัดแชมป์แต่ก็กดทางด้านมหาศาลไม่ลงครับซึ่งหลังจากนั้นนี่นะครับโอ้ไล่จากอีกมุมหนึ่งของเวทีไปสู่อีกมุมหนึ่งเลยครับ
อืม โอ้โห
โอ้แกเอาคืนครับทางด้านมหาศาลภพธีรธรรม
โอ้โหหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยครับ
ด้านบนเวทีครับพี่เลี้ยงก็คือคุณพ่อกับธนนชัยธนกรจิมนะครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับยกที่สอง มหาศาลพยายามจะเน้นที่แข้งขวาวาเลนไทน์เบียดเข้ามาตบด้วยหมัดฮุกซ้าย
อย่าลืมนะครับเสียหนึ่งนับเสียเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ โอ้ยลันบนแผ่นดินครับมหาศาล
โอ้โหมาแล้วครับหิรัญบนแผ่นดินพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายขวาลูกศิษย์ของสามารถพยัคฆ์อรุณครับ พยายามเข้ามาวางแข้งขวาสวยครับ นี่ก็เป็นลูกชายของจักรภพพรทวีแม่
พยายามจะถีบเอาไว้ครับวาเลนไทน์มหาศาลหวดล่างวาเลนไทน์หวดขวา อ่าครับหมัดหนึ่งสอง เน้นที่หมัดครับกระแทกซ้ายแล้วเติมด้วยขวาครับมหาศาล
โอ้แล้ววันนี้ลูกทีเด็ดของมหาศาลนั้นยังไม่ออกมาครับนั่นก็คือลูกเตะก้านคอเอาละครับหมัดหนึ่งสองของมหาศาลทำได้ดี อ่า อย่ามาโอ้โหวาเลนไทน์พยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายมหาศาลใช้ซ้ายวัดระยะเลยครับ
แม่แล้วโดนหมัดกระแทกเข้าไปเบ้าตาครับมีอาการครับวาเลนไทน์ถอยกรูดเลยครับเอ้าหมัดหนึ่งสองอีกที
โอ้พยายามเอาคืนแล้วครับช่วงจังหวะเอาคืนของมหาศาล
โอ้ยทุบลำตัวครับ
แตกครับโอ้ยแตกหรือเปล่าครับแตกครับ ได้เลือดเลยครับ มหาศาล
นักชกรูปหล่อจากฝรั่งเศสครับเจอพิษศอกแล้วครับ
โอ้ย โอ้ดูครับมหาศาลนะ ขยับเข้ามา
แล้วเริ่มมั่นใจครับ ไม่น่าเชื่อครับยกที่ผ่านมาเสียหนึ่งนับครับแต่ยกนี้ครับมาไล่เลยครับลงล่างครับมหาศาลลงล่างอีกที
โอ้โหเป็นช่วงจังหวะที่เอาคืนของมหาศาลแล้วครับ มหาศาลเบียดเข้ามา เปิดแผลแตกของวาเลนไทน์ได้ครับมหาศาลเล่นงานบริเวณลำตัว แล้วตบด้วยฮุกซ้าย
อ่าครับแข้งซ้ายมหาศาลเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับ วาเลนไทน์พยายามจะเข้าในตีซ้ายมหาศาลเด้งตี
โอ้มันจริงๆครับ ขยับเข้ามา มหาศาลสวนด้วยหมัดขวาเอาละครับวาเลนไทน์โดนบ้าง มาแล้วครับหมัดขวาของมหาศาลวาเลนไทน์ล็อกใน
โอ้นี่ครับ มหาศาลพยายามจะเน้นที่กำปั้นครับสายวัดระยะก่อนครับทิ้งด้วยขวาลงล่างตามสูตรครับ
โอ้แล้วเสียบด้วยเข่าขวาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเจาะล่าง วาเลนไทน์พยายามจะเล่นงานฐานล่างเหมือนกันครับมหาศาลทิ้งหมัดหนึ่งสอง
โอ้เอาครับ มหาศาลกำลังใจกลับมาอีกครั้งครับ
โอ้โห
วาเลนไทน์แม่ช้าลงชัดเจนครับวาเลนไทน์เอามหาศาลเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาหน้าลงตุดลำตัวเข้าไป
ยกนี้ทำดีครับมหาศาล สายวัดระยะและทิ้งด้วยหมัดขวาเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาแล้วครับ วาเลนไทน์พยายามจะทิ้งหมัดหนึ่งสองเหมือนกัน
มาครับมหาศาล ลำตัวเอาแล้วครับเติมด้วยศอกแทงด้วยซ้ายอีกทีครับ โอ้ย ยังมีพิษสงครับวาเลนไทน์ฮุกขวาเมื่อสักครู่นี้ลอดการเข้าไป หมดยกที่สองครับ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ผู้ชมกลับมาสัมผัสบรรยากาศอันยิ่งใหญ่กันอีกครั้งครับ กับคู่ชิงแชมเปี้ยนโลกเข็มขัดทองครับ มหาศาลภพธีรธรรมตัวแทนจากประเทศไทยกับ Valentin Thibault จากตัวแทนจากฝรั่งเศสครับ
ดูภาพช้าครับโอ้โหรันม้วนแผ่นดินครับ
อู้หูยตบ
นี่ครับ
ตบด้วยท่อนแขนเลยครับมหาศาล
โอ้และนี่ครับฮุกซ้ายและนี่ครับจังหวะมีฟันศอกครับ โอ้ต้องบอกว่าได้เลือดเลยครับสำหรับวาเลนไทน์ หมัดหนึ่งสองยกที่ผ่านมาหมัดล้วนๆครับที่ทำให้เขาพลิกสถานการณ์มา และสร้างความมั่นใจครับ อ่าเดี๋ยวครับ โอ้โหเสียงกองเชียร์ของวาเลนไทน์ทีโบครับ
โอ้โห อืม
เดี๋ยวก่อนต้องใส่ angle ก่อนครับ ต้องเป็นไปตามกฎครับ
อืม
ห้ามถอด ankle ครับ เอาละครับหลังจากนี้คือสามนาทีสุดท้าย กับเข็มขัดทองแชมป์โลกในรุ่นพิกัดหกสิบแปดกิโลกรัมกับเงินรางวัลสูงถึงหนึ่งล้านบาทครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับ สามนาทีที่เหลือจะเป็นสามนาทีของใครโอ้ยเอาละครับศอกขวาศอกขวาศอกขวามาแล้วครับวาเลนไทน์ดับเครื่องชนเลยครับอ่า
มหาศาลกดมาตี
อ่าสองยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าได้กันคนละยกเลยครับว่ายกแรกนั้นเป็นของวาเลนไทน์ยกที่สองนั้นเป็นของมหาศาลยกนี้ครับจะเป็นยกพิสูจน์
อ่าครับหากมีเสมอกันก็ต้องตัดสินกันอีกหนึ่งยกเลยครับ
วาเลนไทน์เบียดเข้ามามหาศาลสวนด้วยหมัด จังหวะวางแข้งขวาของมหาศาล วาเลนไทน์ขยับต่อยหมัดหนึ่งสองมหาศาลสวนด้วยแข้งขวา
อ่าครับมหาศาลหมัดมาอีกแล้วครับวาเลนไทน์ มหาศาลล็อกในแทงซ้ายวาเลนไทน์ตีอุ้ยมหาศาลแกยัดเลยครับ
โอ้โหดูครับเข่าซ้ายของมหาศาล วาเลนไทน์เบียดเข้ามาจังหวะสวนศอกมหาศาลวางแข้งแล้วสวนด้วยหมัดขวา วาเลนไทน์โอ้มหาศาลล็อกล่างเลยครับ
อ่าครับหัวจิตหัวใจและสภาพร่างกายใครจะดีกว่ากันเท่านั้นครับ อ่าครับหมัดขวาของธนมหาศาลวาเลนไทน์เอาคืน
โอ้มาแล้วครับหมัดของ มหาศาลวาเลนไทน์เสียบด้วยเข่าขวามหาศาลเด้งด้วยเข่าซ้าย โอ้มันจริงๆครับเอาละครับหมัดหนึ่งสอง แลกกันใครดีใครอยู่เลยครับ วาเลนไทน์ ขยับเข้ามาตบด้วยศอกมหาศาลสวนด้วยหมัดเอาละครับศอกซ้ายของวาเลนไทน์ มหาศาลสวนด้วยเข่าเจอหมัดของวาเลนไทน์โอ้เจอหมัดขวาเอาวาเลนไทน์เบียดเข้ามา มหาศาลพยายามจะสวนด้วยหมัดฮุก
โอ้ยมามืดครับโอ้ยอาครับได้คืนมาบ้างครับ มหาศาลสาวบัตรใส่เลยครับวาเลนไทน์ทุบมหาศาลยิงขวาตรง
โอ้ยมันจริงๆครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงเลยครับโอ้เจอศอกขวาของวาเลนไทน์เข้าไป
ในช่วงปลายยกครับท่านผู้ชมครับ มหาศาลบวกหมัด
โอ้เจอหมัดซ้ายของวาเลนไทน์วาเลนไทน์ทิ้งด้วยหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้เอาละครับดับเครื่องชนเลยครับ
อย่าพลาดครับไม่ว่าใครก็ใครครับซ้ายเกี่ยวแล้วตัดล่างและแทงซ้ายเลยครับ
โอ้ยเจอเข่าซ้ายของวาเลนไทน์วาเลนไทน์ต่อยด้วยหมัดขวามหาศาลพยายามจะสวน คนละดอกคนละทีเลยครับ
มาสามพยายามจะทวงครับมีจังหวะหลุดแทงซ้าย โอ้โหมหาศาลสลับแทงครับกดมาตี ตีซ้ายครับ อ่าครับนี่ครับศอกขวา
อือหือมหาศาลเบียดเข้ามาโอ้ย เอาละครับวาเลนไทน์ต่อยหมัดหนึ่งสองมหาศาลสวนด้วยหมัดขวาวาเลนไทน์เสียบด้วยเข่าซ้ายมหาศาลโอ้พยายามจะเททิ้ง อ่าเจอหมัดหนึ่งสองของวาเลนไทน์ดูครับโอ้ยมันจริงๆครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับเดือดจริงๆ
โอ้ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ ใครจะสร้างประวัติศาสตร์ครับ ไทยกับฝรั่งเศส
โอ้โห
โอ้โหสถานการณ์บีบหัวใจทั้งกองเชียร์จาก คนไทยทั่วประเทศครับ
อือหือ
นี่ครับมาพลาดครับกับปั้นขวาของทางด้านวาเลนไทน์ นี่ครับขวาตรงครับโอ้ย
โอ้ย
แล้วเดินยิงหมัดเอาคืนครับ นี่พยายามจะหวดแข้งครับเจอตัดแล้วเสียบซ้ายเลยครับ
โอ้จังหวะเข่าเมื่อกี้นี่ชัดเจนเลยครับโอ้ยมหาศาลพยายามจะเอาคืน
เอาละครับนี่คือกองเชียร์ของทางด้านมหาศาลครับและแชมป์หกสิบแปดกิโลกรัมเข็มขัดทองจะเป็นใครบนเวทีครับ
อย่างแรกเลย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักรบทั้งสองคนหน่อย
โอ้สุดยอดจริงๆนับถือ เอาละครับก่อนที่จะไปฟังผลการตัดสินครับตอนนี้เราไปขอกับคุณผู้สนับสนุนความมันของเราก่อน
Ladies and gentlemen, after three gruesome rounds of action, we go to the judges' scorecard for the new world champion, Blue corner, Valentin Thibault.
Alright, ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mister Asira ต่อเจริญสุข ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญครับประธานบริษัท Max Muay Thai คุณอาศิระต่อเจริญสุข
What a beautiful sight of sportsmanship we have in the arena now. Valentin Thibault pulling it out of the bag tonight to win the Max Muay Thai World Champion Golden Belt.
เอาละครับสำหรับรางวัลสำหรับรองชนะเลิศครับ ห้าแสน บาท มหาศาลภพธีรธรรม
Five hundred thousand บาท มหาศาลภพธีรธรรม รับไปก่อน ห้าแสน บาทครับผม
และลำดับถัดไปครับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทวาเลนไทน์ชีบอล
One million baht prize money, Valentine Thibault. Now for the crowning of the champion. ถึงเวลาแล้วนะครับ สวมเข็มขัดให้กับแชมป์คนใหม่ล่าสุดของเรา Mister Asrap Ransuk will be crowning our new Golden Belt champion. Ladies and gentlemen, Valentin Thibault! ได้แชมป์ใหม่แล้วนะครับ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหน ช่วงหน้ากลับมามันกันต่อที่นี่ Max Muay Thai.